ฝั่งนี้มีห้าครับ และบินมาเพิ่มอีกเจ็ดครับ ก็จะกลายเป็นห้าบวกกับเจ็ดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมีนกทั้งหมดสิบสองตัวในสวนของเราครับ สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูเท่อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คุณครูจะพาทำข้อสอบคณิตศาสตร์ระดับชั้นป .หนึ่ง นะครับ เป็นโจทย์ปัญหานะครับ เป็นยังไงบ้าง เมื่อเด็กพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ ข้อที่หนึ่งครับ มีลูกบอลทั้งหมดสิบสองลูก ทำหล่นหายไปสี่ลูก เหลืออยู่กี่ลูกครับ เด็กๆลองคิดดูครับ คำตอบก็คือ แปด นั่นเองนะครับ จากภาพนะครับ เด็กๆจะเห็นว่ามีลูกบอลทั้งหมดสิบสองลูกนะครับ แล้วหล่นหายไปทั้งหมดสี่ลูกนะครับ เหลืออยู่เท่าไหร่ครับ เหลืออยู่แปดนะครับ แถวบนมีห้า แถวล่างมีสาม ข้อต่อไปเลยครับ ข้อนี้นะครับ แม่ซื้อส้มมาแปดลูก และซื้อเพิ่มอีกหกลูก แม่มีส้มทั้งหมดกี่ลูก คำถามคือ แม่มีส้มทั้งหมดกี่ลูกครับ ครั้งแรกแม่ซื้อมาแปด และซื้อมาเพิ่มอีกหกลูกนะครับ เด็กๆลองนับดูครับ ส้มลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หก ลูกที่เจ็ด ลูกที่แปด แถวบนมีห้า แถวล่างมีสาม รวมกันเป็นแปดนะครับ และซื้อเพิ่มมาอีกหกครับ ลูกที่หนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ลูกที่ห้า ลูกที่หก แถวบนมีห้า แถวล่างมีหนึ่ง รวมกันเป็นหกนะครับ เราย้ายส้มนะครับ แบ่งส้มมาเติมให้ฝั่งที่มีแปดลูกให้เต็มสิบลูกนะครับ นั่นก็คือแบ่งไปทั้งหมดสองลูก แบ่งไปแล้วหนึ่งนะครับ แบ่งไปอีกหนึ่งครับ เป็นสิบแล้วนะครับ อ่า จากภาพเราจะเห็นว่าฝั่งนี้จะมีสิบแล้ว อีกฝั่งหนึ่งจะมีสี่นะครับ วิธีการย้ายฝั่งนะครับ ก็จะเกิดการบวกนั่นเองนะครับ ก็กลายเป็นสิบบวกกับสี่เท่ากับสิบสี่นะครับ อ่า คำตอบก็คือ สิบสี่นะครับ ข้อ บี นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นโจทย์นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นส้มแปดลูกนะครับ บวกกับส้มหกลูกนะครับ รวมกันเป็นสิบสี่ลูกนั่นเองนะครับ ไม่รอช้าข้อต่อไปเลยครับ ข้อที่สามครับ ข้อที่สามนะครับ ในสวนมีนกทั้งหมดห้าตัว บินมาเพิ่มอีกเจ็ดตัว ตอนนี้มีนกอยู่ในสวนกี่ตัวนะครับ อ๋อ สิบสองตัวนั่นเองนะครับ ไปดูครับ นกบินมาหนึ่งตัวครับ สองตัวครับ สามตัวครับ สี่ตัวครับ ห้าตัวนะครับ ในโจทย์นะครับ เขาถามว่าในสวนมีนก ห้าตัวนะครับ แล้วบินมาเพิ่มอีกเจ็ดตัวนะครับ ตอนนี้มีนกอยู่ในสวนกี่ตัวครับเด็ก ฝั่งนี้มีห้าครับ และบินมาเพิ่มอีกเจ็ดครับ ก็จะกลายเป็นห้าบวกกับเจ็ดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมีนกทั้งหมดสิบสองตัวในสวนของเราครับ ข้อต่อไปครับ มีดินสอสิบแท่ง ใช้ไปสามแท่ง เหลือดินสออยู่กี่แท่ง อ่า คำตอบก็คือเจ็ดแท่งนั่นเองครับ ข้อที่ห้าครับ เด็กชายป้อนข้าวนกอยู่สิบห้าตัว บินไปหกตัว ตอนนี้เหลือกี่ตัว ฟังโจทย์อีกครั้งนะครับ เด็กชายป้อนข้าวนกอยู่สิบห้าตัว บินไปหกตัว ตอนนี้เหลือกี่ตัวครับ อ่า เหลือเก้านั่นเองนะครับ ข้อที่หกครับ คุณครูมีสมุดสิบเล่ม ข้อที่หกครับ คุณครูมีสมุดยี่สิบเล่ม แจกนักเรียนไปแปดเล่ม เหลือสมุดอยู่กี่เล่มครับ ติ๊กตอก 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 อ่า เหลืออยู่สิบสองเล่มนั่นเองครับ ข้อที่เจ็ดครับ ในตลาดมีแตงโมยี่สิบห้าลูก ขายไปสิบห้าลูก เหลือแตงโมกี่ลูก คำตอบก็คือสิบลูกนั่นเองครับ ข้อที่แปดครับ มีต้นไม้เจ็ดต้น ปลูกเพิ่มอีกห้าต้น ตอนนี้มีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้นครับ คำตอบก็คือสิบสองนั่นเอง ข้อที่เก้าครับ เด็กๆเล่นอยู่ในสนามเก้าคน วิ่งกลับห้องเรียนไปสามคน เหลือเด็กอยู่ในสนามกี่คน หกนั่นเอง ข้อสุดท้ายข้อที่สิบครับ มีปลาในบ่อยี่สิบตัว ถูกจับไปสี่ตัว เหลือปลาอยู่ในบ่อกี่ตัว คำตอบก็คือสิบหกตัวนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แล้วกลับมาพบกับคุณครูเท่ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝั่งนี้มีห้าครับ และบินมาเพิ่มอีกเจ็ดครับ ก็จะกลายเป็นห้าบวกกับเจ็ดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมีนกทั้งหมดสิบสองตัวในสวนของเราครับ ฝั่งนี้มีห้าครับ และบินมาเพิ่มอีกเจ็ดครับ ก็จะกลายเป็นห้าบวกกับเจ็ดนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่ากับสิบสองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นมีนกทั้งหมดสิบสองตัวในสวนของเราครับ